สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาทั่วประเทศไทย วันนี้เช่นเคยครับ อัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวัน ให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ เป็นที่น่ายินดีครับ ตอนนี้บางพื้นที่ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ พุ่งแตะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตันแล้วนะครับ เป็นพื้นที่ไหนจังหวัดไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ จากข้อมูลของสมาคมโรงสีข้าวไทยรายงานข้าวเปลือกทั่วประเทศประจำวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม จังหวัดบุรีรัมย์ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิ หกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นครราชสีมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย สามพื้นที่นี้ราคาคงตัวนะครับ เท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว ขอนแก่น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ราคาขยับขึ้นมา จากสัปดาห์ที่แล้ว จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อุดรธานี หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน บาทต่อตัน สุรินทร์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ต่อไปเป็นพระเอกของเรานะครับ มาแรงแซงทางโค้งบอกชื่อโรงสีเลยนะครับโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก บาทต่อตัน ถือได้ว่าแตะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแล้วนะครับ เพราะว่าราคาขาดกันอยู่ หลักสิบนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ เฉพาะโรงสีไทยเจริญวัฒนาที่อำนาจเจริญนะครับ สำหรับพี่น้องหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่อำนาจเจริญนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าราคาเป็นไปตามนี้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อไปมาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวกขหกกันบ้างนะครับสำหรับข้าวความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน ราคาขยับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ต่อตันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุม ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชัยนาท หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ราคาลดลงมานิดหน่อยครับ ชัยนาท สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท สันป่าตองเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท อุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน ต่อไปก็เป็นข้าวเปลือกจ้าวสำหรับ พื้นที่ในภาคกลางแล้วก็มีจังหวัดในภาคเหนือเข้ามาสัก สองสาม จังหวัด ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยครับจะรายงานเฉพาะบางจังหวัดนะครับเพราะว่ามีหลายจังหวัดมากพี่น้องก็ไปดูกันเองนะครับว่า พี่น้องอยู่จังหวัดไหนก็ไปดูกันเองแต่ส่วนใหญ่แล้ว ราคาจะปรับขึ้นมานะครับราคาจะปรับขึ้นมาหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยทีเดียวมาดูที่กรุงเทพนะครับ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทสำหรับความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาทกาญจนบุรีความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท อ่าไปที่ลพบุรีเลยลพบุรี เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาทสำหรับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาท มาดูกันที่พิษณุโลกกันบ้างนะครับสำหรับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท มาดูจังหวัดทางภาคใต้กันบ้างนะครับมีรายงานเข้ามาจังหวัดเดียวนะครับสำหรับทางภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกจ้าวราคา เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตันความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนะครับนี่เป็นจังหวัดเดียวนะครับที่มีรายงานเข้ามานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าขายราคาข้าวกันได้ที่เท่าไหร่เป็นไปตามนี้บวกลบเท่าไหร่เป็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับสวัสดีครับ